ลงมาพอดีเลย เราได้เวลาเปิดประชุมนะครับ
ทำไมงานการไม่โผล่ทำไมมาช้าจัง
ขอ ขออนุญาตนะครับ
ไปนั่งในนู้นน่ะ
มีใครเห็นปากกาหนูบ่ โอ้
นู่นไงเขาเซ็นกันอยู่อ๋อก็ยังบอกว่าอะไรอะเรามีปากกาปากกาเราหาย
ครับ
เออของหนูก็หาย
ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เนื่องจากวันนี้ กับผมได้ติดภารกิจช่วงเช้านะครับ ได้มาชี้แจงให้กับเลขาทราบว่าขอเปลี่ยนเวลาเป็นสิบหกจุดศูนย์ศูนย์
เออ กาแฟไม่เอาดีกว่าเอา
นวันนี้นะครับ
อะไรวะ แดงโซดาก็ได้
ดังนั้นก็วันนี้ก็ได้เวลาแล้วผมก็จะเปิดประชุมเป็นทางการนะครับ เนื่องจากประชุมเป็นครั้งที่สอง
สวัสดีทุกท่านครับ
ในปีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปู่สวัสดีค่ะ
คุณลุงเชิญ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 เพิ่งเปิดครับ
ใส่เสื้อแดงเหมือนหนูเลย
เป็นการประชุมครั้งที่สองปี
วันอาทิตย์เนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในวันอาทิตย์ที่สอง
อันนี้
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
รอดูเอกสารให้ปู่วันที่ดีแล้ว
ครับ ตามที่ได้เรียนเชิญคณะกรรมการเข้าร่วม
รบกวนส่งให้
เนี่ย
ประชุม
แฟน
เนี่ยเนี่ย
ในครั้ง
ส่งให้
เนี่ยลุก
นี้นะครับ
ร้อนเลยไม่อย่างก้อนนี้แอร์
ก็มีวาระอยู่
ต้องไปที่เดิม
ทั้งหมด
มันต้องไปที่เดิมเพราะลม ร้อน
ร้อน
เปิด
หก
ใช่ไหม
อีกตัวก็ได้นะพี่
วาระนะครับ
มันเปิดอยู่เนี่ย
การการเอาอีกตัวมาเปิด
จะได้ร่วม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้
ปรึกษาหารือนะครับ
ได้อยู่ตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มันอับไง
อ้าวอยู่ จะอบอ้าวอยู่ การเอาอีกตัวมาเปิดฝั่งสีดำอ่ะ
ในรอบ หนึ่งเดือนที่ผ่าน
ระบายอากาศ
มันจะแรงไปไหม
มานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสีดำอ่ะ
จะ
ก็มีทั้งหมดหกวาระนะครับ วาระที่หนึ่งนะครับ
อบอ้าวอยู่
ประธานแจ้งเพื่อทราบ วาระที่สองรับรองรายงานการประชุม วาระที่สามเรื่องสืบเนื่อง วาระที่สี่เรื่องเพื่อทราบนะครับ วาระที่ห้าพิจารณา เรื่องที่วาระที่หกเรื่องอื่นๆรวมกันนะครับ ตามวันนี้เขา ก็มีทั้งหมดหกวาระ ประธานก็จะแจ้งเพื่อทราบ ในวาระที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ โซดาน้ำแดงครับผม
แดงโซดาด้วยคุณสมศักดิ์
สอง หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ คณะกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในชุมชน ตัดหญ้าแต่งกิ่งต้นไม้ที่สนามเด็กเล่นนะครับทำความสะอาดบ่อบำบัดนะครับ หนึ่งจุดสอง คณะกรรมการสำรวจฝาท่อระบายที่ชำรุดเสียหายรอการซ่อมแซมนะครับ หนึ่งจุดสาม ประชาสัมพันธ์เชิญชวนลูกบ้านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามตินะครับ หนึ่งจุดสี่ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากเทศบาลเมืองลำสามแก้วเรื่อง
น้ำ
ทำบุญตักบาตรในวัน
น้ำ
ที่ สิบสี่ กุมภา
คนเยอะไหม
น้ำแดงโซดา
พันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเรื่อง
ที่ มาดูไหม
เทศบาลออกหน่วยเก็บค่าขยะ ค่าธรรมเนียมค่าขยะมูลฝอยรายละเอียดชี้แจงในวาระ
น้ำแดงโซดาเหมือนกัน
ร้านชื่ออะไรนะ
เพื่อทราบ
ชื่ออะไรจำไม่ได้
หนึ่งจุดห้า คณะกรรมการ
บอกนะ ร้าน
แดง
ซ่อม
ชื่อ
โซดาแดง
บำรุง
เอาแดงโซดา
โซดาเหมือนกัน
กล้องวงจรปิดหน้าสำนักงาน
นั่นแหละแดงโซดานั่นแหละแดงโซดาแล้ว
แดงโซดา
แดงโซดาต้อยไง
หนึ่งจุดหก ประธานเป็นตัวแทนคณะกรรมการชุมชนถวายบังคม
ทำไมเราจำ
พระบรมศพ
สุชาติได้
เออทำไมเราจำสุชาติสุ
สมเด็จพระนางเจ้า
เออ
ชาติคนเดียวใช่ไหม
พระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์
เจี๊ยบ อีออน
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตปราสาทมหาปราสาท
แดงแดงเหมือนกัน
ในพระบรมมหาราชวัง นะครับ ก็มีทั้งหมดประธานแจ้งเพื่อทราบมีทั้งหมดหก วาระนะครับมีหกเรื่องนะครับ
เรื่อง
ครับผม
มีมีเพิ่มเติมไหมคะท่านประธานได้รับเรื่องเพิ่มเติมไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านประธานเรื่องที่หนึ่งเอ่อจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะตัดหญ้าไปแล้ว
ครับ
เราตัดหญ้าไปแล้วนะคะพอดีว่าเรื่องนี้คือทำส่งเทศบาลเรากลัวไม่มีงานเพราะเดือนนี้เราไม่ได้มีงานส่งก็เลยก็เลยนำเรื่องนี้เก็บเอาไว้ยังไม่ได้ส่งงานก็เลยเอามาส่ง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อโอเค โอเคแล้ว
ส่วนเรื่องทำความสะอาดบำบัดตอนแรกกะว่าประชุมตอนเช้าแล้วก็พอบ่ายๆก็จะตัดตรงนี้กันแล้วเผอิญว่าวันนี้เรา
โอ้แขน
อ๋อ
ประชุมเย็นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะให้เห็นยิกมามา
ครับ
จะได้นะไปถ่ายตรงโน้นน่ะเนาะ
มาไอ้ตรงนี้ให้หน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะให้มาทำความสะอาดเพราะว่าต้นไม้มันขึ้นสูงแล้ว
ไปเต้นเนี่ยเนาะโอ้ยคนถ่ายกันสนั่น
โอเค
ต้นไม้มันขึ้นสูง
ครับก็ตามในเลขาที่ชี้แจงในที่ประชุมนะครับ
วันนี้ไม่วันนี้ไม่เดินเหรอ
แล้วมานี่แล้ว
โอ้เด็กสี่โมงจะไปเดิน
ไม่ได้เดินมา
อ่า
ไม่
เราจะไป
เมื่อวานก็ไม่สบายเลย
เมื่อวานก็ไม่เดินใช่ไหม
ท่านประธาน
ตั้งแต่
วาระที่
มี
วันศุกร์
สอง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ไม่มี
วาระที่หนึ่งท่านประธานมีเพิ่มเติมไหม
เมื่อวานมาช่วยกันเรา
จะได้บรรจุ
ไม่มีครับ
ตั้งแต่วันศุกร์แล้วไม่ค่อยดี
ไม่มีเนาะไม่ได้ไม่ได้รับเรื่อง
ไม่มีนะครับ
อยู่เจ็บคอ
ไม่ได้รับเรื่อง
อ่า
ไข้
อ๋อ
โอ้
หวัดใหญ่
มีอีกเรื่อง
ทำแผนว่า
มาเฉยเลย
หนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องเอ่อได้รับจดหมายขอ
เราก็เป็นไข้หวัดใหญ่เรากินยาแก้แพ้นอนอยู่สามวัน
เออนี่โทรมาสองวันวันนี้เนี่ย
อนุญาตใช้พื้นที่ ก็คือเอ่อสำนักงานเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่มาทำการประจำจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าขยะมูลฝอยในวันที่เจ็ดอ่ามีมีจดหมายมาใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้ขออนุญาต
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เพิ่มเข้าไปแล้วนะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดนะ
ค่ะเพิ่มเข้าไปได้รับจดหมายนะคะจากเทศบาลขออนุญาตใช้
อันนี้วันนี้มันไป อะไรวะ
นะ
มันไป
สำนักงานนะคะปีนี้
ในวันที่เท่าไหร่
อ้วนมันไป
ในวันที่เจ็ด
เออ
ไหน
ค่ะเจ็ดมีนา
วันที่เจ็ดมี
สั่ง
ค่ะ
นา
น้ำแดงเผื่อเพื่อนกูปะ
ได้รับจดหมายนะเดี๋ยวขอระบุไว้ก่อนนะคะ
เอ๊ ไม่ให้เรียก
เหรอ
ได้รับ
เช้าไปดูไลน์กัน
เขาบอกว่า อะไรวะ
ที่
เขาไม่ให้เรียก เขาสั่งไม่ให้เรียก
นครปฐมอีอะไรวะ
ปีนี้อยู่ตั้งแต่เก้า
ที่ไหน
เยาวราชเยาวราชไอ้อ้วน
โมงไปตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง
อ๋อ
ก็เลยบอกมันโทรมานะแม่เอามาจากไหม
สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น ในวันที่
เหรอ
เออกูบอกเอาก็เลยบอกก็เอา
หนูก็เอาสิ
เจ็ด
มาที่
นะ
เออ
มาเผื่อยายด้วยสองอัน
วันนี้ก็มาประชุมนะคะเพื่อนๆ
เอามาพอดีว่าไปสี่อันร้อยมันก็เลย
ครับ
วันนี้ยายอิงออ
ครับ
เอาให้ยาย
นก็ขอจบคลิปไว้แค่
ทั้งหมดก็มี
แล้วก็
นี้ก่อน
วาระนะครับ
อะไรวะ
นะคะบ๊ายบาย
เจ็ดข้อ
กุ้ยช่าย
ค่ะ
นะครับ
ที่สีชมพูนะ
ครับ
อืมอืม
สองอันพอหกสิบสามสิบ
ครับ